And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want in this only life, can we just be proud?
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง YouTube ทุกท่านเลยครับ ก็อยู่ในเกม Football Legends สองพันสิบหกครับ ผมรู้จักถูกหรือเปล่าครับ ก็ตามนี้ครับ เป็นเกมฟุตบอลใน Facebook ครับ ผมจะมาเล่นเกมฟุตบอลใน Facebook ซึ่งผมขอเรียกเกมนี้ว่า เกมไอ้หัวโตครับ เป็นเกมฟุตบอลที่หัวโตมากๆครับ ก็ผมจะเข้าเล่นกันเลยครับ ผมจะเข้าเล่นแบบ หนึ่งคนครับ แล้วเล่นแบบเป็นทัวร์นาเมนต์ แล้วก็เล่นแบบสอง สองต่อสองครับ ซึ่งทีมที่ผมจะใช้ผมจะใช้บาร์เซโลนาครับ มีเมสซี่กับเนย์ม่าร์ครับ แต่ในเกมมันจะเขียนว่านิวโรบินโฮกับลีโอ ก็คือลีโอเมสซี่เนี่ยเองครับ ก็จะเป็นรอบแบ่งสายครับ ก็ไปเล่นกันเลยครับ นัดแรกเจอกับทีมอะไรเนี่ย โลโก้คุ้นๆแต่ผมจำไม่ได้ครับว่าทีมอะไรครับ ก็ผมเป็นทีมบาร์ซ่าเอาไปเล่นกันเลยครับ มาแล้ว ลีโอเมสซี่ยิง ลีโอเมสซี่สกัด เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้เตะยากไหม เอ้ยเฮ้ยเข้าไปตัวตัวเอง เนย์ม่าร์ช่วยสุดยอด เนย์ม่าร์เข้าไหมเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอเลโอเมสซี่สุดยอดจริง บาร์เซโลนาขึ้นนำมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ สองศูนย์โอ้สุดยอดครับ เอ้ย จะสามศูนย์ได้หรือไม่ครับยิง โอ้ยิงยากเหลือเกินครับเอ้ย เอ้ย โอ้ทำไม่ตายครับ เอ้ยเกือบไปเนย์ม่าร์สกัดไว้ทันครับ บอลย้อยข้ามมากระโดดเตะไม่ตรงกรอบเตะอีกครั้งซ้ำ ซ้ำ ซ้ำเออเนย์ม่าร์เนย์ม่าร์ไม่สกัดครับ โดนยิงมาจนได้ครับโดนไล่ตาม มาเป็นสองตัวต่อหนึ่งครับ ยิงลูกนี้ไม่เข้าครับ ต้องใช้วิชาเทคนิคยิง ยิง บอกให้ยิงมันโหม่งทำไมเนี่ย เฮ้ยเนย์ม่าร์สุดยอดเอาเนย์ม่าร์ เรียบร้อย สวนกลับเร็วครับเป็นสามตัวต่อหนึ่งครับ หมดครึ่งเวลาแรกบาร์เซโลนานำอยู่สามประตูต่อหนึ่งครับ ก็ไปเล่นกันในครึ่งเวลาหลังกันเลยครับสุดยอดจริงๆ เมสซี่เมสซี่เตะไม่โดนไอ้เหี้ยเมสซี่ตามไม่ตาย ยิง ไม่โดน เนย์ม่าร์ยิงต่อ เนย์ม่าร์วันนี้สงสัยเนย์ไม่มาครับเล่นไม่มีส่วนร่วมเลยลีโอเมสซี่ลีโอเมสซี่ยิงย้อย ไม่เข้าครับ เอ้ย สกัด ชนกันสกัดได้ครับ ยิงสวน ยิงสวนอีกครั้งติดหัวยิงอีกครั้งไม่ต้องกรอบยิงเนม่าส่งมาสวยๆเมสซี่ยิง เมสซี่ เรียบร้อยสี่ประตูต่อหนึ่งครับเลโอเมสซี่ สี่ประตูต่อหนึ่งท่าไม้ตายห้าหนึ่งครับโอ้สุดยอดจริงๆครับในนาทีในนาทีต่อมา ยกได้หกหนึ่งยิง เอ้ย เมสซี่เมสซี่ เนม่าส่งสวยๆเมสซี่ต่อเอาเข้าตัวเอง ยิงประตูยิงเข้าประตูตัวเองบ้าจริงนี่เลย ไม่เป็นไรครับเรายังนำอยู่ห้าประตูต่อสองครับ ถือว่าสกอร์ออกมาค่อนข้างจะดีเลยครับเนม่าส่งผมเป็นสกัดออก เอ้ยเนเมสซี่ยิงนาทีสุดท้ายเมสซี่เมสซี่หมดเวลาครับ บาร์เซโลนาชนะไปได้ห้าประตูต่อสองครับ ก็ไปในรอบต่อไปเลยครับ รอบต่อไปเจอเชลซีครับ แต่ในโลโก้มันเป็นรูปอะไร รูปจิ้งเหลนหรือเปล่าจิ้งก่าหรือเปล่า เอาละครับบาร์เซโลนาพบ ทีม กิ้งก่า เอาไปเดินอะไรครับ เมสซี่เหมือนเดิมครับเมสซี่ยิง สกัดได้สวยแย่งบอลอากาศ ยิง ชนคานเหรอยิงซ้ำ ไอ้สัสยิงยากใช่ไหมเอ้ยเกือบเข้าตัวเอง เอ้ยกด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 ไม่โดน ยิงไปแล้วสวยสวย บ้าเลยวะ เออ เอ้ย ชนคาน ยิงยากชิบครับ เนม่าส่งสวยๆเมสซี่สักเอ้ย โดนยิงจนได้ อะไรครับเวลายังมีครับในการตีเสมอท่าไม้ตายเรียบร้อยครับหนึ่งต่อต่อหนึ่งครับ เสียประตูเพียงแค่ไม่กี่วิครับเอ้ยเนม่าจะกระโดดไปไหน เรียบร้อยไหมชนเสาเนม่าเนม่าสุดยอด เอ้ย เอ้ย มาเล่นดีจริงเนม่าสกัดได้เข้าไว้เรียบร้อยสองต่อหนึ่ง เนม่าช่วยเอาไว้ครับ เอ้ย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  เมสซี่เตะสกัดเอาไว้ก่อนนี่แน่ เมสซี่เตะเรียบร้อย สามต่อหนึ่งครับเชลซีโดนนำอีกแล้ว ไม้ตายสี่หนึ่ง อ้าวไม้ตายครับ เอ้ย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  ตอนนี้ชนละมุนกันแล้วใกล้จะหมดเวลาครับ จบครึ่งเวลาแรกครับบาร์เซโลนา นำเชลซีอยู่สี่ประตูต่อหนึ่งครับ กิ้งก่าน้ำเงิน เมสซี่ยิงเมสซี่ยิงสวนกลับชนคาน นี่แน่ เนม่ายืนเฉยเลย ช่วยมั่งเลยเนม่า นายอ่ะช่วยมั่งหน่อยเนม่า กระโดดอยู่ เฮ้ย เข้าสุด เรียบร้อยไหมไม่เข้าเนม่าส่งมา ส่งให้เพื่อนยิงเนม่าบ้าหรือเปล่า นี่ เฮ้ย เนย์ม่าสุดยอด เตะสกัดเอาไปก่อนครับ เนย์ม่ายืนเฝ้าเสาแล้วครับ ไอเนย์ม่าเกือบไป เมสซี่ โอ้เนย์ม่าสกัดได้ลูกนี้ยิงสวนสกัดไอ้พ้นประตูไว้ก่อนครับ เอ้ย เรียบร้อยห้าประตูต่อสองโอ้ นาทีที่แปดสิบบาร์เซโลนาขึ้นนำห้าประตูต่อสองครับโอ้ ติดหัวครับใช้หัวเซฟ เอ้ย เข้าหรือไง เข้าไหมเข้าไหม ขอสักลูกไม่ได้อะ จบเกมครับบาร์เซโลนาชนะเชลซีไป ห้าประตูต่อสองครับแต่ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ เป้าหมายเราคือแชมป์เท่านั้นครับไปเจอกับอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลแล้วต้องไปเป็นลูกนาฬิกาครับตรงนี้ <laughs> ช่างครับเจออาร์เซนอลกันเลย เป้าหมายเราคือแชมป์ เอ้ยโดนขึ้นนำ เนย์ม่าเอ้ยเล่นไม่ดีเลย เคยปีเตอร์เช็คหรือเปล่า ปีเตอร์เช็คมาเล่นด้วยนะ เรียบร้อยตีเสมอได้ เลโอเมสซี่ สุดยอด ที่เหลือเหลือลุกขึ้นนำครับโอ้ เนย์ม่ายิงไกลสุดสวยบอล เอ้ยโดนกระหน่ำหัว ยิง เนย์ม่า อ่ะ เอ้ย เออ เตะสกัดเอาไปก่อนครับ มันเล่นดีจริงครับเลย เอ้ย สวย สวย ถ้าไม่ตายจะมาไหมแอะยิงพลาด เอ้ยเอ้ย เนย์ม่าสุดยอดครับวันนี้ top form ครับ เอ้ย ใกล้จะครบครึ่งเวลาแรกแล้ว บาร์เซโลน่านำอยู่ จบครึ่งเวลาแรกครับบาร์เซโลน่านำ อยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ สุดยอด เอ้ยเอ้ยครึ่งหลัง เกือบไปแล้วครับเกือบโดนตีเสมอ เมสซี่เมสซี่ เนย์ม่าสวยสวย เตะไม่โดนเลยวะ เอ้ย อันนี้ต้องใช้ท่าไม้ตาย ท่ามันสวย ท่าไม้ตายอยู่ไหน เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยสวยสวย เอ้ย เตะไม่โดนมันสูงไปไหนวะพอเล่น จะเตะสูงไปไหน ขึ้นมาแล้ว ไม้ตายแล้วไม้ตาย เอ๊ะ อ่ะสวยสวยไม้ตายไม่ขึ้นเลย ยังไงวะ โอ้ยโอ้ย จะหมดเวลาอยู่แล้ว เรียบร้อยครับบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ รอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับสุดยอดจริงๆครับ เจอแอต เลติโกมาดริดครับ ก็เราจะได้เข้าชิงไปชิงถ้วยแล้วครับ มาเริ่มกันเลยครับ เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่ยิง เมสซี่สวนกลับเมสซี่สกัดได้เรียบร้อยหนึ่งต่อศูนย์ เรดิโอเมสซี่อีกแล้วครับท่าน สกัดไว้ก่อนครับ ผมยืนเฝ้าเสาดีกว่า ไม่ใช่ สกัดไม่ไม่น่าเอ้ยอย่าลงนะ ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ครับนี่คือการอุดประตูครับ ยิงไม่เข้าแน่นอนครับ โดดไม่ถึงเอ้ย ยิงสวน สวยมาก ไม้ตายไปไหน